สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึ๊ดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแกเจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะครับ โดยดำริ ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ก็ได้ นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันนะอยู่ในชนบทนะครับ ก็ เราว่ากันมา ใน ที่สถานีวิทยุมก.เฮามานี่ก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วน่าจะ20 ปีคือซ้ำอย่างในลักษณะนั้นนะครับ ก็ ไป อย่างที่ มันน่าสนใจก็จะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ เพราะว่า ก่อนโควิดจะนี่ได้ไปแอล ที่ไหนมาที่มา เยอะแยะเลยก็เอามาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าในช่วงโควิดนี่ แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ก็ มันส่วนใหญ่ก็คงแว่ๆวันๆอยู่แถว บ้านเฮาเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสล่าสุดนี่ไปที่เกาะสมุยนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ไปหัน อย่างหลายอย่าง ที่เกาะสมุยนะครับ พอดี ที่เกาะสมุยนั้น มี ทางลูกศิษย์ของ อาจารย์อานนท์เนี่ยนะครับซึ่ง อยู่ตี้หั้นนะ ซึ่งเป๋นนายหัวอยู่ตี้เกาะสมุย ก็ชวนกั๋นไปนะครับ ก็ไป ได้ไป ก็ จากบ้านเฮาไปเกาะสมุย ต๋อนนี้ มันตี้จริงมันจะมี เครื่องบินบินตรงจากเชียงใหม่เลยนะครับ ซึ่ง มันมีสายการบิน อันนึ่งตี้ไปตรงนะครับ อันนึ่งละ แต่ว่ามัน จะมี สายการบิน ตี้บินจากเชียงใหม่นะฮะ ไปลงตี้สุราษฎร์นะครับ บ่ต้องไปแวะกรุงเทพฯ นะ บินตรงไปสุราษฎร์เลย แล้วก็ ใช้เวลาน่าจะสักประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ รู้สึกจะมีกู้วันนะ มีกู้วัน ก็นั่งเครื่องบินไปนะ ไปลงตี้สุราษฎร์ แล้วก็จากสุราษฎร์ ก็ นั่งไอ้เฮือข้ามฟากนะ ข้ามฟากไป ตี้เกาะสมุยนะครับ ก็เป๋นเฮือ ไอ้ข้ามฟากตี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ เอารถยนต์ลงไปกั๋นได้หลายสิบคันนะครับ แล้วก็คนก็นั่งกั๋นไป ก็ใช้เวลา เมินพอสมควร รู้สึกจะเป๋นชั่วโมงเหมือนกั๋นนะครับ มันนั่งเฮือไปนะครับ แล้วก็ข้ามไปตี้สุราษฎร์ สุราษฎร์ แต่มาแยกตี้เกาะสมุย เกาะสมุยนี่ก็ มันส่วนใหญ่ ไอ้ ถนนตี้พอข้ามฟาก นั่งเฮือไปก็ไปลงเป๋นท่าเรือตี้เกาะสมุย นั่ง รถต่อไป มันเป๋นถนน แวดเกาะเนี่ย ถนนแวดเกาะนี่ ก็จะหัน อย่างตางด้านนึ่งก็มันก็เป๋นฝั่งทะเล เป๋นด้านนึ่งก็จะเป๋นนั่นตางพื้นที่ในเกาะนะครับ ก็ทิวทัศน์ไปก็ สวยงามนะ สวยงาม ก็ หันน้ำทะเล หันหาดทราย หัน ต้นมะพร้าว อย่างเงี้ยนะ ต้น ลักษณะนี้นะ แต่มีบางส่วนนี่ก็เป๋นอาคาร เป๋น ร้านอาหาร เป๋นอย่างเนี้ย ก็ ตลอดแนวไอ้ ถนนตี้เฮาล่องไปก็จะหันคล้ายๆ กั๋น คล้ายๆ กั๋น แต่ว่าที่นั่นน้ำทะเลมันบ่เหมือนทาง จันทบุรีทางอย่างนี้ส่วนใหญ่ น้ำทะเลทางจันทบุรีทางอย่างที่เคยไปมานี่ มันถ้าจะขุ่น มันบ่ค่อยใสก็ได้นะฮะ แต่ว่าไป ที่สมุยนี่น้ำมันใสนะฮะ มันก็ ท้องฟ้ามันเป็นสีมันก็จะลงเป็นเงาอยู่ในน้ำนะสีเดียวกันสีฟ้า งามนะครับค่อนข้างจะ ดูแล้วก็ เข้าท่าดีนะ ก็เท่าที่ดูแล้วอย่างเกาะสมุยนี่มันก็ เป็นแหล่งที่แหล่งท่องเที่ยวนะฮะมีคนไปท่องเที่ยวกันมาก แล้วก็ ช่วงที่ผมไปนี่เข้าใจว่า มัน พอดี ทางรัสเซียกับยูเครนขึ้น มีปัญหาพบกันนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยว ทางรัสเซียมาติดค้างอยู่แถวสุราษฎร์นี่นะรวมทั้งที่เกาะสมุยนะ หลายพันคนนะหลายพันคนทีเดียวนะ แล้วก็หันไป ศูนย์การค้าไปบิ๊กซีไปอย่างละหัน มีฝรั่งหมู่ฝรั่งรัสเซียหมู่เองนะ ไปจับจ่ายซื้อของ กันนะแต่รู้สึกจังหวะที่ไปนั่นหัน รู้สึกจะมีปัญหา สตางค์ถ้าจะโดนบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน อย่าง รู้สึกว่า ฝรั่ง ลากไป ซื้อของนะฮะ 4,000 5,000 พอจะมาจ่ายสตางค์ รู้สึกไอ้ ที่เคยใจได้ใจไม่ได้เองนะลักษณะนั้นก็เลย ดูรู้สึกว่าจะมี เรื่องราวเกี่ยวกับเงินทองที่ คนใน รัสเซียโดนบล็อกอยู่ในลักษณะนั้นเนี่ย ก็ ตามเท่าที่ไปเนี่ยตาม ร้านค้าตามอย่างตามร้านอาหารตามแผงขายผักขายผลไม้ขายอย่างไรอย่าง ในเกาะเองเนี่ยก็คงจะมีพวกผลไม้ค่อนข้างนัก นะครับ ก็มี หมู่ ต้นไม้ ไม้ผลเมืองร้อนทั้งหลายนะฮะ มีทั้งทุเรียนมีทั้งลองกองมีทั้งเงาะมีทั้งอะไรอย่างนี้ ก็ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์เป็นสวน ไม้ผลเนี่ยค่อนข้างนักทีเดียวแล้วก็ไม้ผล ก็รู้สึกจะมีทุเรียนตัวเองรู้สึกจะไป หาทุเรียนช่วงที่ไปนี่มันน่าจะเป็นทุเรียนนอกฤดูบ่ค่อยทะลักสักเท่าใด บ่ค่อยลำสักเท่าใดนะ แล้วก็ มัน หมู่ผักทั้งหลายนี่ บ่น่าจะปลูกแถวนั้นน่าจะส่งลูกตรงอื่นไปขายนะ แล้วก็เท่าที่ดู ถนนหนทางดูบ้านดูอาคารต่างๆนี่ก็ น่าจะ มีสตังค์ มีชีวิตมีความเป็นอยู่ค่อนข้างดีนะสำหรับคนที่อยู่ที่เกาะนะครับ ก็ ลักษณะการค้าขายการเงินก่อนที่ก็ คล้ายๆคล้ายๆย่านที่ ไอ้ย่านที่มีนักท่องเที่ยวไปแอวนะครับ มันก็จะมี อย่างหมู่สินค้าที่ระลึกอะไรอย่างต่างๆขายนะแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ดูมันก็ของ เหมือนกับแถว พัทยาแถวอย่างคล้ายๆกันนะคล้ายๆกับแถวภูเก็ตก็คล้ายๆกัน ก็ อาหาร หมูกุ้งปูปลานี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เราเป็นคนดอย ส่วนใหญ่ก็กินไอ้ หมูปูหมูปลาที่ส่งมาขายนี่ มันกว่าจะมาถึงบ้านเรานี่ก็คง เมินนะฮะแล้วก็ อาหาร เรื่องอาหารทะเลก็บ่ค่อยจะสดสักเท่าใดนะฮะ ไปปะอาหารไอ้หมูกุ้งปูปลาสดนี่ก็โอ้กินได้นะ แล้วก็ราคาที่นั่นมัน เป็นราคา ใช้ได้นะฮะบ่ แพงสักเท่าใดนะ ซึ่งทางบ้านเรานี่มันต้องเสี่ยงการขนส่ง เนาะ ดังนั้นมันก็จะแพงกว่าดังนั้นไปที่ปุ้นก็ดูตั้งกิน หมูกุ้งปูปลาหมูอาหารทะเลทั้งหลายนะ ก็ คนที่ไปนั่งกินนี่ก็ค่อนข้างจะ ของ <coughs> ลำกว่าทางบ้านเราเป็นกุ้งปูปลาเพราะมันเป็นของสดนะครับ ดังนั้นก็ เท่าที่ดูนะแม้ว่าจะเป็นภาวะ ในช่วงโควิดแท้ๆนะครับ แต่ยังมีคน ไปแอวกัน นะฮะ ค่อน ข้างนักทีเดียวนะแต่ยังเห็นฝรั่งแต่ฝรั่งน่าจะเป็นหมู่รัสเซียที่ยังติดค้างอยู่นะที่ติดมาได้อะไรอย่างเงี้ยนั้นนะ แล้วก็ เท่าที่ ไปผ่อนะฮะ ไปผ่อในลักษณะไอ้ตี้มันน่าจะทำนะฮะ อย่างเฮาอยู่ตางเจียงใหม่ เฮาก็หันอย่างตี้นักท่องเที่ยวชอบไปแอ่วไปอย่างนะฮะ แต่ว่าอันตังเกาะนะฮะ เกาะสมุยนี่แต๊ๆนี่ นอกจากชายหาด นอกจากเหลืองแล้วนะครับ มันก็น่าจะดอกมงดอกไม้เองก็อย่างไปปลูก มันก็น่าจะมีบรรยากาศเองก็อย่างมันยิ่งดีกว่าเต้าตี้หาดชายหาดกับทะเลกับต้นหลุมเปล่าๆ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เต้าตี้ไปปะอันพรรคพวกของอาจ๋ารย์อานนท์นะครับ ตี้ในหัวตี้หั้น แล้วก็ต๋อนไปเนี่ยไปกับป้าใหม่นะฮะ ซึ่งก็เป๋นลูกศิษย์ของอาจ๋ารย์อานนท์เนี่ยนะครับ แล้วก็เพิ่งมารู้จักกั๋นต๋อนงานเกษตรต๋อนเดือนกุมภานะ ต๋อนต้นกุมภาตี้ปะกั๋นตี้อันงานเกษตรตี้มหาวิทยาลัยเกษตรนะฮะ ก็พอรู้จักกั๋นก็เลยไปพร้อมกั๋นเนี่ยนะครับ อันนั้นซึ่งก็มีข้อเสนอแนะนะตี้น่าจะทำนะครับ เพราะว่าป้าใหม่นี่เปิ้นอยู่ตี้เจียงใหม่นี่เปิ้นก็มีอะหยังครับ มีงานไอ้ร้านอาหาร มีโรงแรมนะ มีตี้พักนะครับ แล้วก็ได้คลุกคลีกับหมู่นักท่องเที่ยวอะไรอย่างต่ออย่างนี้ก็มีอะไรอย่างตี้ไปเสนอแนะว่าน่าจะไปทำตี้ภูเก็ตนะครับ มันก็จะมีหลายอย่าง เพราะว่าอันลูกศิษย์อันอาจ๋ารย์อานนท์นี่ อันนี้เปิ้นก็มีตี้มีตางอยู่ตี้เกาะสมุยนี่ค่อนข้างนักนะ แล้วก็เต้าตี้ดูแล้วมันสำหรับมันรายตี้อยู่ตี้เกาะสมุยเนี่ยนะ ถ้าจะจบสัตวบาลนะ สัตวบาล ลูก บ่แน่ใจ๋ว่าจบสัตวบาลตี้อันเจียงใหม่ หรือว่าอันตี้อันเกษตรนะ บ่ได้ถามไถ่ละเอียดนะ แต่เปิ้นก็จะทำกิจก๋าน ทำไอ้หมูนมนะครับ เปิ้นจบสัตวบาลแล้วเปิ้นเอาไปหลายตี้หลายตาง แล้วก็ไปอยู่ทั้งญี่ปุ่น ทั้งอเมริกา ทั้งประเทศ ทั้งยุโรป หลายตี้หลายตางนะฮะ ปิ๊กมาก็มาประกอบก๋านซื้อนมนะฮะ มาทำนมเปรี้ยวอย่างนี้ขายอยู่นะฮะ รู้สึกจะจื้อไอ้ยี่ห้อของเพิ่นชื่อเมจิใช่ไหมเมจิเป็นในลักษณะนั้นใช้ชื่อญี่ปุ่นนะครับ ก็กิจการก็ค่อนข้างใหญ่โตทีเดียวนะ แล้วก็ มันซึ่งมีพื้นที่ซึ่งค่อนข้างนักนะฮะค่อนข้างนักก็คิดว่าตอนนี้ได้นี่ ก็โดยการนำเสนอโดยอาจารย์อานนท์โดยป้าใหม่โดย ซึ่งก็จะทำเป็นที่ อย่างนักท่องเที่ยวนะฮะ จะสร้างพิพิธภัณฑ์เห็ดนะ ซึ่งจะมีการ เอาเห็ดหลายๆอย่างนะครับมาทำเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง ตั้งแต่เริ่มเพาะเอาไปจนถึงทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาขายอย่างในลักษณะนั้น อันหนึ่งละนะครับ แล้วก็ส่วน เห็นส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของหมู่สมุนไพรนะครับ สมุนไพรนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของอาจารย์อนนท์เองเนี่ย เพิ่นไปอยู่แถวแอฟริกามาเพิ่นจะได้สมุนไพรจากแอฟริกามาหลาย หลายอย่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลัง ฮิตกันในเรื่องของ กำยานนะต้นกำยาน ก็เท่าที่ดูก็เป็นต้นที่น่าปลูกทีเดียวนะมันดูท่าทางมันก็ น่าจะใหญ่เว้ยพอสมควรนะครับ แล้วก็หน้าตามัน ก็เข้าท่าดีนะเป็นไม้ใบเขียว แล้วก็มันก็จะมีกลิ่นอะไรของมันเป็นพิเศษแล้วก็มัน ในแอฟริกาแต่เนี่ยซึ่งก็ใช้ประโยชน์เป็น พืช สมุนไพรที่ใช้รักษา โรคได้สปะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเรื้อรังนะโรคเรื้อรังต่างๆจะเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นนะรู้สึกจะข้อจะวานเลยอย่างลักษณะนั้นนะ ตอนนี้อาจารย์อนงค์ก็เอามาส่งเสริมปลูกแล้วก็ คนไปปลูก ที่เกาะอันสมุยเนี่ย ผมว่าหลายร้อยต้นนะหลายร้อยต้นเอาที่เอาไปลงแล้วนะซึ่งติดต่อกันมาก่อนหน้าแล้วก็ เอาไปปลูกลงนะฮะตอนนี้ก็กำลังใหญ่ นะครับ มอกท่วมหัวละนะตอนนี้นะมอกท่วมหัวละปลูกเป็นร้อยเลยนะครับ นอกเหนือจากต้นกำยานแล้วนะซึ่งก็เอาต้นเบาบับนะเบาบับนี่ เป็นต้นไม้ที่ หน้าตามันก็ประหลาดดีนะฮะก็ น่าสนใจทีเดียวต้นบาบับนี่ผมแต่แน่ใจว่าเป็น เอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะแต่ว่าไอ้ในเรื่องของไอ้ กำยานนะเต้าที่คุณอูถึงเนี่ยคุณก็จะใช้ เป็นยารักษาปะนะครับ เป็นยารักษาปะเพราะว่ามีสาร สำคัญหลายอย่างนะที่ ต้นไม้อย่างอื่นมันมีนะ แล้วก็มันมีอันนี้เพิ่งพอดีเพิ่งไปทำงานอยู่แถวแอฟริกา เพิ่งจะเอาต้นเบาบับนี่มันจะอยู่แถวทางแอฟริกานั่นนะเอามา ปลูกเอามา เผยแพร่กันในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ เต้าที่สำรวจในพื้นที่นั้นนะฮะ ผม ก็ไปปะเห็ดหลายตัวนะที่มันขึ้นในธรรมชาติเองนะครับ เต้าที่ปะแล้วก็รู้จักนะฮะอยู่แล้วนี่ก็คงจะเป็น เห็ดขอนแดงนะครับ เห็ดขอนแดงแล้วก็จะมีเห็ด ที่ปะนี่เห็ดแคลงนี่ขึ้นทั่วไปเลยนะแถวภาคใต้นี่เป็นกิ่งไม้แห้งทั้งหลายนี่ก็จะมี เห็ดแคลงนะขึ้นนะครับ แล้วก็ เห็นอันหนึ่งนะไอ้ เจ้าที่ปะนี่จะปะเห็ด หางไก่งวงนะ เห็ดหางไก่งวงนี่ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเห็ดตัวนี้ มันเป็นเห็ดที่ เพิ่งเอามาใช้ เป็นเห็ดยานะเป็น ที่จริงเนี่ยเห็ดไอ้ขอนแดงนั่น เพิ่งก็จะเอามาพลิกน้ำย่อยนะหมูและเค้กหมูอย่างเนี้ย แล้วก็ ในส่วนของ เห็ดไอ้เห็ดหางไก่งวงนะที่เป็นเพราะว่าเตอร์กีไอ้ เคลมัชรูมนะครับ เห็ดตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่มันสามารถที่จะเอามาใช้รักษาหมู่มะเร็งได้อันว่าอย่างนั้นนะครับ ใน มันก็เป็นกลุ่มเห็ด ที่ เป็นเห็ดยาที่สำคัญตัวหนึ่งนะครับ แต่ที่มันขึ้นในธรรมชาติได้เนี่ยลักษณะมันแต่ตามขอนไม้แห้ง ก็คิดว่า เห็ดตัวนี้ก็เลย ติดมาโตยแล้วก็เอามาแยกเชื้อนะครับแล้วก็ คิดว่า จะลองเพาะดูนะฮะ ทางตอนนี้เป็นเห็ดขอนแดงนี่จริงๆว่า เคยได้ มาจากอัน อาจารย์สาธิตนะสาธิต ที่ ศูนย์เฮ็ดอารัมยิกนะ เคย ตอนไปประชุม หลายปีมาแล้วนะครับซึ่งมานะแล้วก็เอามาขยายอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเห็ดหางไก่งวงนี่ เคยเอามาเพาะระยะหนึ่งนะ แล้วก็ ละไว้เมินละนะครับก็เลยบ่ได้ ไอ้อย่าง เนี่ยอย่างต่อแต่พอไปหันที่ว่ามันขึ้นในสภาพ ที่เกาะไอ้สมุยเนี่ยนะครับ มันขึ้นขอนไม้ขึ้นง่ายๆเลยนะก็เลยคิดว่า เลยเปลี่ยนมาตรงนะเปลี่ยนมาแยกเชื้อ เพื่อที่จะเอามา พัฒนา เพาะเอาพัฒนาเป็นพืชพันธุ์อื่นต่อไปนะฮะ ก็ต่อไปแต่เต้าที่อันอู้กับเจ้าของนั้น ไอ้ที่เป็นมีที่เกาะสมุยเนี่ยที่เป็นจะทำพิพิธภัณฑ์เห็ดเนี่ย เป็นก็เลยบอกชวนไปว่าถ้ามีเห็ดอะไรอย่างจะเอาไปลงก็ เอาไปลงนะฮะตอนนี้ก็เลยคิดว่าถ้าจะได้แล้วตอนนี้เรากำลัง ศึกษาวิจัยทำเห็ดทัฟเฟิลอยู่นะ แล้วก็เต้าที่ดูเนี่ยเคยไปสำรวจที่มุยเน่ที่เวียดนามนะ ได้เจอเห็ดไอ้ ทัฟเฟิลทะเลทรายมา แล้วก็หันต้นไม้ที่มันขึ้นที่เกาะไอ้ สมุยเนี่ยมันคล้ายๆกับ ต้นไม้ที่เขาป่าที่มุยเน่นะมันเป็นต้นไม้หลายอย่าง เราก็เลยคิดว่าคงจะ เอามาทำต่อนะครับ ครับวันนี้ ถ้าอย่าหมดเวลาแล้วนะครับเอาก็อู้กันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อย เอามาอู้ต่อกัน ในอาทิตย์ต่อไปกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
ฟังวิทยุมก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
ก็มีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมาร่วมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการฝันนีคนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก.ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมก.นะคะ
สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะเรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต